เปนวันดีเป็นมือมีสิริมงคลแก่ลูกแก่ร้านแก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปัจจุกคนนี่แหละทั้งนั้นแหละทั้งนี้มีโอกาสโอกาสมันก็มีมีหน่อยเนาะมือนีก็สละเวลาโอกาสมาูหาย้ายอจะตีงลูกจะติีนซ้อนลูกอะไรกันบอกซ้อนนั่นแหละถูกจริงถูกอย่างเนาะ เนี่ยเนี่ยได้จจบจิดีกับ่มียังมีแต่ว่าให้จังจนจังโตเป็นรักเป็นฐานให้เป็นคนให้ชมกลมเป็นคนเป็นมนุษย์เอองามกับขอบโมเมนต์สิให้จะงามงามแล้วกับให้หอมเข่าไน่าดูเออ เอาไว้แล้ววะยังจางๆางทั้งเบิร์ตบุมมิคาทั้งงามจะหูจูบหอมนั่นบุมีิคาเออทั้งงามทั้งหอมเออเงินกำกับแก้วเนาะคือปัจจัยนี่ก็คือพ่อแม่ก็พออวยใช้ให้พรจุเจ้าให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีอยู่ดีไม่แห้งอยู่กับป่เถ็นแข็ง

เ, i, เด็กเทพนีนุออนผู้อไรไรดีทักทายสบายดีพี่น้องป้องไปฟังสายฟังขวัวพี่น้องทางฟัง,ฟงลาวเล็ก,กะฟังไทยเด้อมีสิผ้าเด็กเทพสิผ้าหนูอันและนูออน ลงไปอนะเยี่ยมยายหลังจากที่มาจากกทอทมอเอองูมันติดอันนี้ติดตะไคร์วะไงมันจนแหงค่าอ,อันนั้นแล้วมันแหงค่าตะไคร์แล้วพรลูกสาวลงไปเยี่ยมยายก็หลังจากที่คนมาแต่กทอทมอมาจากกรุงเทพได้ซองมือ สองมือบอกมิติสามเนาะมันน,นี่เนาะเยี่ยมยายกราบยายขอปอนนำยายก่อน <c oughs> อืออ,อะไรก็งอมือหรองอมือโอ้อันสั้นกับหนูอ่อนสองไอ้หน่องคนายายมาแต่กอทอมอท่านมีโอกาสได้มาหายายฮะก็มีโอกาสมัอนี้ไอ้ลงไปไซใส่นะลูก Thị, đó, đó, đó. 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 với là bò Hay sẽ cho nào <laughs> Bên này là <laughs> Cả thầm nói Rìm khổng khổng dài Khổng nông mà nào Ai à, là mà nào nó nào viên bò. <cười> <cười> nào. ถูกย่าสบายดีปะลุงไปดีเออไปดีปะลุงเอาเอดกับเออิงไปหงเยนมานี่เอาเอเป็นอะไรทำไมกองเองหยุกยุกหยักหยักข้าวและเออเบิ้งเบ้งพวกแน่อร้านี่เราเาป็นี่อนเออใหญ่ใหญ่ลงลานเลย อ,อันนั้นอ่อนเสียขานอ,นอ,อ,อันนั้นอันนี้อันอันมันใหญ่สำสร่างเลยกระดังคุณดิอันอหนเขาแก้ไห้นี่พอมือเดียวพอเลยก้ได้เก๊ดขนมบอเก๊นนขนมให้ไอออนแก้ให้ไอออนแก้ให้ มือบสิษีไปไปอันคลินิกอยู่สวรรค์กูเลยฮะรักสิไปคลินิกได้ฟังมึงกาแฟมันเบาใจ อินดี iser, high, ้กาแฟบอกค้าำมันยูนห้านนังนแมวนม่มี้บอสิทายเอาล้านเือเอาผูกเถื mm, um, ่อตเอาหิทไทยเอานมยุมยะเค่ั้นสิเมื้อห้อันนั้ชื่อเค็กให้เท่าขี้ดื้ออันนี้อยู่นี่ แม่ยังมมาอยู่แม่ไปยนเพื่อนดียันตำรวจอะไรนี้แม่ก็มอในวิทยุู่นะอนหับหานสาวพี่น้องสบายดีนะจ๊ะสบายดีน้องอ่อนน้องอันเอน้องอัน้อออรายยบซี่ก่หลงหลานแล้วะนี่ายซีลายซองไหนซองอานาลูกอัน ลูกบาโคตรพลูกบาข้าวพรจ้ามาอีกรอบแมื่ไดีนั่นมาอีกรอบตักเดือนมาอีกรอบเดือนบ้างหันมาเดือนใดวะตัวมาบางเดือนนั่งเดือนเปรเดือนสิงหาเดือนกันยายนช่วงอันนาช่วงเขาพรรษาช่วงเขาพรรษาผลมาบางนะช่วงมาหาวิทยาย คุณย่าเนาะมาห้ย่ามาหาขุณย่ามาเยียมย่านักศึษากรีเทพี่น้องคุณย่าอกมาสามมือคุณย่าขาวนะคุณหลานก็ขาวมาหอนมือได้ปึ๋งมะนาผรับมะนาวรับพี่น้องมาเสาได้เนาะได้ตมาเนี่ยเนาะเสาหรือทิศเนี่ยิศเนาะกันคานถามบอกูนี่โยนคานงอนทิศ

ส่องน้องนาวเลี้ยงเดี่ยวหายพื้นไปหาทราอยู่อยู่เพื่อนเดียวู่เพือนเดียวกันน่ะมือจืดมือจืดหดช่องกันบ่ะเฮตีดปล่าเลยน้องนาวเฮ้ยหายเอาพื้นไปหาอันนั่นคันอันนั้นหน้าข้าวมาแล้วเบื่องานเช้ากับอาบให้เบิ่ดอกอาหัวยองอยอนนี้พี่น้อง นั่งรถอันนี้ก่อนอือนี่จัะทำบ่นคุณแม่อยู่ก็บมาอยู่มาเน่ย่อนยังเหลืองตาตาเพศแสงข้าเนี่ยมาขังไว้ปัญหาเรือข้าเนี่บางแสงไว้เเพราะแม่นั้นสิลแสงวันนั้นสิบหนึงนั่งรถติ้

ตงหนาวลีนี่แหละใครอายุอยู่ลมเนี่ยมันบลมมีเทืงที่มันลมกินยังแข่ก็เป็นซีนะกินอะไรบ้างรู้แหลมาลงมามีซ้ำซื้อมากินแล้วหาเอากินเลยเอาโมดิ้ซ้ำบอันนี้ก็ได้มาน่ไดบ่เออนี่นี่ยก็ได้เบื่อแล้วา เออโตกับพอดีโตกับกาบลงใส่ตีนเสือก็ได้าสิกาบย้ายกันเออหนึ่งเนอ้าวในเวลาบาดนี้นุอ้อนกับนูออนอนามากราบขอพรมาสมทัดสมมาปู่กับย่าเอากราบลงสามทีเออกราบพระอรหันต์กราบสามทีแล้วว่ะเออเออจับขัน เราโมกเนี่ยโมกเองเป็นอย่บอกเออมาหนี้อันร้านลูกร้านเออลูกร้านนนั่แหละน้องออนเลยน้างงานเออเอาเอาน้ำพอนี่ก็ได้เออมาอันน่ะเกืนวะในพอแทนสมมาคารวะเออสมมาคารวาขอบุญขอบุญนำ น้ำปูน้ำยาน้ำพอน้ำแม่นี่แหละได้าอาไปแหละเอาไอ้ปยใหญ่พาเบาก็ได้ไปหลังทีกลับมาแต่กรุงเทพกรุงไทยมาแต่หาเงินหาค้มกับไท่านมานปันใดก็เลยมาขอโชคขอลาบขอบุญขอพรให้ปูให้ยานี่แหละอวยพรให้แนวได่สีดิสีดีแนวได่สิสุกสีหมันหาเงินหาคำแนวได่สี โูกสิลาบคือโมประสันซาโมพ่อลำ่ำพ่อรวยกับพอได้ใส่ได้ใจในขอบในครัวจุนเจือพ่อแม<ด>การเดินทางไปมากก<ด>ให้สะดวกสบายตลอดปลอดภัยประสันซะทั้งไปทั้งกลับในเตละเที่ยวเมือมาครั้งนี้กัได้มีโอกาสได้มาอาาสมมาคารวะพ่อเม่ปู่ย่าก็ขอพร น้ำปูน้ำยานี่แหละให้เพื่อนไอ้พรให้บ่ะนี่ยอ้าเออฮะเนาะเป็นีงกนเป็นมืินเันเงนดีเป็นมืนิน,นม,มีสิริมงคลแก่ลูกแก่ร้านแก่พ,ยยพอ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นสุกคนนี่แหละทั้งนั่นแหละทั้งนี้มีโอกาสโอกาสมันก็นมีมีหน่อยเนาะมือนีก็สละเวลาโอกาสม,มามปูปหายา จะตีงลูกจะตินแล้วก็ซ้อนไอ้หูอะไรกับอกซ้อนนั่นแหละถูกจริงถูกอย่างเนาะเนี่ยได้จะจบสิดีกับโบมี่ยังมี่ไหนว่าให้จังจนจังโตเป็นรักเป็นฐาน,นเป็นคนในชมกลมเป็นคนเป็นมนุษย์ยเอองามกับขอบโมเมนต์สีไฮแต่งามงามแล้วกให้ให้หอมเข<ท>าว่าให้น่าดูเออ เอาไว้แล้วว่าทั้งจางๆทั้งเบิดจะมีค่าทั้งงางามจะฮูกจูบหอมนั่นบ่มีค่าเออทั้งงามทั้งหอมเออเงินกำคำแก้วเนาะคือปัจจัยนี่ก็คือพ่อแม่นี่ก็เพราะอวยใช้ให้พรจุ๊บเจ้าให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงให้มีความมั่นคงถาน้องแจนทุกสิ่งทุกประการ ทงินหาคำเออจะพักลูกจะพักจะให้ได้ให้ดีเนาะไปยู่น้ำเจ้าน้ำนายน้ำแก่ขึ้นพักเป็นแคลงออคือลูกคือลานเหดีท่านดีประพฤติดีอือขันเขาเห็ดดีได้ทุกทิ้งอย่างมันมาเบิร์ดอะไรนี่มันดีจีมาโฮมเฮาขันเฮาสัวแล้วไม่ยังกับบัวมาเกย์เงินกำกำแก้วกับบัวหยกมาอยู่น้ำคนสัวไหนเงินกำกำแก้วเนี่ยบวเงี้ธรรมดาเออ เขาเลียงเงินคำเป็นเจ้าเขาเรียงชีวิตก่อนจะได้เงินโมเมนธรรมดาโมเมนได้ง่ายต้องอออเกลือที่แหง้งต้องทุ่มท่รัดทีนุกมิ้นใจให้มีความเข้มแข็งชัดซื่อไปอยู่น้ำไผ่ก็ให้ซัดให้ซื่อเงินคำคำแก้วหรือยังแกวแต่ของมีค่าของเขาหนาะให้หักษาซอยเขาถาเขา<ล>เขาหลงเขาลืมรห,หรือว like ่าัมเฮี่จงเก็บไว้ให้เขาเก็บไว้จงจงห่ไว้เชาาว่า ผู้เกลียวน่อยกได้เงินอ่าไอ้เจ๊ถ้าเฮียเขาเก็บไว้เดี๋ไปแจ้งคนอ้อมข่างนั่นโอ้ยเขาเด็กเก็บเงินเจ๊เฮียนี่นี่ยุ่งเจ้าเป็นรัจ้าเนี่ยเอ้าเดียวถ้าเงาวนานไปถ้าเขาถามเขาหรือเขาคือคหลังต้องมีเสน่ห์จริง

เขาเนี่ยบางคนก็โจรหนีเนาะได้เงินได้ทับเขาเลยโจรหนีเป็นปูงขายเป็นการจัดเล่ามันมีสินในธรรมนะเขาต้องมีนี่ข้อสำคัญที่สุดกคือความบริสุทธิ์ขัดสื่ออยู่ในจิตในใจเขาบ่ให้มีแนวคิดอยากโลภอยากของเขาเป็นของเขาเขาเอาแต่ของเฮาที่เขาให้เขาให้จังเอาบ่ให้หลักมกจุกห่อบ่ให้มือสันตียาว เออคันเฮาอยู่นั่นอยู่และทำดีหนีเพิ่นก็คือฮอดคันว่าเฮาทำบ่ดีอยู่ก็บรรนานีเบ่าวชื่อจำผู้สอนผู้ใช้คือการกรณีตจงการข่ามเพศตจงการข่ามเฮาอย่าไปหูเบา ต้อง <itos S 1> มีรม of of ักหมั่นในตัวเองใจนักแหน่ยมคือหินนักมืนเขื่อนว่าใช่หน้าจุ้มมิ่งบ่ผู้อกอย่าติ้งดูจะติ้งติ้งคอไทยไทยหู้อันกับออนนี่กับสิ่งต่างๆนานา่เนี่ยมันบ่ดีนะสู้เอาเนี่ยมันดีเลยสู้เอา เป็นหมาหูนี่เป็นยังผลยังไงใจบา่ให้หูเบาเ้อจางามินใสเพื่อควมงามอย่างเดียวเลยตีมันมีควมไมยมันมีควไม้ควมมาจ่ายใจำเขามีควไม้หลึกๆอยู่เลอตมันมาเขาอะไรให้พ่อแม่มันมาแต่มาแปลงจะเป็นเอาโลดเขาจะใกล้เอาโลดมันสบายโพษเขาอะคนมีเงี้ยใจไงเขาเขาเอาซ้ําสุดท้ายนะ ไล่เหรอใครมันลุยหรือใครไล่ไล่หรือใรแต่ว่าเขาไล่เขอเท่นคันว่ามันมกเขาี่เขาวัดเขามาห้องมาขอบอแมเขาคันเึอเถือก่หนึ่งสมมติว่าลูกชายเขามามาเขาเขาถึงเว่าเขาเปเขาเขาจะให้าเมื่อหาเขาของน้ำเดือเมื่อ บึงบาถึงกูถึกจาเขาก็บอกลูกชายเขาัะใชโตนี้มึงกูบอกให้ออีอันนี้เมึงหาขูงแม่ไม่มักมาคนได้มันตันดสินใจลูกไงบางคนนะบางคนกับบวางพ่อกับแม่อันไหนผีแกขโมยระลอกสุดท้ายาให้พ่อแม่นะมักน้ำจังเอาหัวนั่น,นพ่อทั้งนั้นเลย พ่อทั้งนี้แม่ทั้งนั้นแม่ทังนี้เป็นไปได้ไหมันเจกไปห่วมไปเยียบขอพายันเยนี่ให้มันเี๊กจบไเข้าจเลีมีความมันของดาวอนไปก็ไปโค่ไปต่อไปเออเดมันป้าเดียดขีดหลอดขีดหลอดเออแบ่งกันแบ่งกันเขาเขาบ่ละเมิดชิดิของผู้บังเกิดเขามันจเลียงน้ำเขาบันปบอโลกบันบอกเลคือยยไแดงบอกตาพเออตาพิษนี่คือเป็น ผูดก็หันต์ของของได้โตแหละมานด้คือทั้งนี้คือกันต้องเข้าโลกดูไหวย่าไปประมาทเด็ดขาดคิดคิดยังดำยังลงไปพ่อเนาใจเห็ดเน่าคืนไต่ยันพ่อแม่เออผู้มีฝักุนับเหาอะไรแบบโอ้คนที่น่าได้เป็นชีวิตหน้ามีตาเนาก็ะหิตเน่าอยู่น้ำเหาเองใจเหาเองไม่ยังคือกันของเหงาไป ไปงาไวเออเจตินี่ยูกตีนี่เขามีสิท่ยคลิปเขาคงขึ้นกันมันก็มีโทษใช้ยุบสุกจงอย่างนย่ใส่่สไ้่าง่ไมนั่งลูกไม่นังเออเออดินน้าเนลูกเออเออแนนแ่น่อปืนเพลนเีจะเขาไปนั่นะเออเอออโกัน้าใจจสวมมึงมี่าดสิง้ามาได้มีขาอืม พี่ไล่ก็มีคา่าวกันนะคิดดีทำดีก็เกิดีหักซากิริยามารายาทก,การปากการรอบนี่จะต้องระม,มัดระวังโมเม่ใช่เสวีส,สวสเนี่ยนั่นเน,นี่ยบ,ดบได้หมดก็มือถือก็ผู้เฒ่าคนเล้วไดคนไหนให้มันถือคู่ถือกัผู้เฒ่าผู้แก่ยุไซก็คือกันอา๋อทำเนียมมันเดียวกันเบิเบร์ตคือไทยกับลาวเขาเนี่ยที่เขาไปเกี่ยวกับแกงใจจังปกตั้งใจหาเงินหาคำ ตั้งตัวตัวเองให้มันดีไปอยู่ใช้ก็แล้วแต่บุอึดดอกผู้ชายแต่เขาเรียกไห้สมุนคืเนี่ยมองเป็นคนดีได้ต้องทําโจนทงโตให้มันเป็นคนดีมันได้เขาเกิดมาสางอย่ำเห็นได้เพรร่างงแท้กับอีกชามทีแล้วกันจบก็เป็นธรรมดากับบอกต้องซาเอาเออเอาซาไปบนสน่ะเออกาบีก็ได้ โอเคยายยายพรยายไอ้พรส่งท้ายไอ้พังฝรั่งเออฝรั่งเอาหรอฝรั่งทุกยุ่นกับเบาได้เหยฝรั่งทกยุ่นกับบอยได้เยเนาะอืมอ้าโอเคโอเคทานีก่อนเ้อสลับคลิปนี่ออลาลานมหับทรจากตากับยายขว่ให้สมพรสมความมุ่งมั่วาันนะ ถุกเบากเนาเด็กๆกระสอบพรเด็กบาทเนี่ยมะนาวกับหววข้องเหล่นบาทเนี่ยหมอนันผัดพะโลบาดเนี่เอาไหมเอามาให้น้องลูกเอามาเอามเอ้ยมาไหมเออออออมันนั่นมันมันเกิดเล่าได้มืงแรงนั่นเออไอ้บอกให้กินเค้กน้ำไดู้เออ